แต่รอบน็อกเอาท์ที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้ว่าสัปดาห์โน้ตน้องไข่มุก
ค่ะ
น่ารักนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เสียงใสด้วย
<chuckles>
ใส
ว่าสิบ่ถิ่มกันค่ะ
ว่าบอดทิมกัน นะฮะคือฮาเป็นปรากฏการณ์ดูได้จากยอดดูย้อนหลังใน YouTube
2 อาทิตย์เกือบ 10 ล้านวิวพี่
ค่ะ
นี่ฮะ2 อาทิตย์
9 แสน
ใช่ไหมคะ9 ล้าน
9,900,000 ล้าน
9,900,000อันนั้นเรียกว่า10 ล้านไข่มุก
เอาเหรอ
<laughs> ปัดเศษปัดเศษทางเราปัดเศษ
ไม่
เพราะฉะนั้นไม่ต้องปฏิเสธว่านี่คือสุดยอดของรอบน็อกเอาท์ใครเป็นคนเลือกเพลงนั้น
จริงๆแล้วเลือกมาหลายเพลงมากเลยค่ะจริงๆแล้วหนูไม่ได้ร้องเพลงนี้ได้อีกเพลงหนึ่งแต่ว่าโค้ชคือพี่โจอี้ บอยเนี่ยเห็นว่าเพลงที่เลือกกันก่อนหน้านี้ค่ะร้องแล้วมันไม่ค่อยพีคไม่ค่อยเด่น
อ๋อไปลองร้องเพลงอื่นแล้ว
ใช่ใช่แล้วมัน
ไม่ค่อยพีคพอ
ใช่เหมือนแบบไม่ค่อยเป็นตัวหนูเท่าไหร่ค่ะโค้ชก็เลยเลือกเพลงไสว่าสิบ่ถิ่มกันให้ร้องค่ะ
ให้เป็นสำหรับเรา
เราปกติร้องเล่นมาก่อนไหม
คือเคยฟังมาก่อนอยู่แล้วค่ะ
เคยฟังเพราะเราเป็นคนชอบอัดลง
ใช่
YouTube อะไรยังไง
ใช่ใช่
เป็นเพลงอื่นๆแต่เพลงนี้ยังไม่เคยใช่ไหม
ชอบโคเวอร์ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงพอร้องเพลงนี้ปุ๊บ
ก็ไปไหนก็มีแต่คนแบบเฮ้ยไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิบ่ถิ่มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าของเพลงอาจจะนอนน้อยใจอยู่ตอนนี้ คนนึกว่าเป็นเพลงของไข่มุกไปแล้ว
ใช่หนูก็รู้จักเพราะว่าน้องเขาร้อง
เพราะเป็นเพลงที่รู้สึกได้ว่าเป็นร้องเลย
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นเป็นยังไงเกินคาดไหมความรู้สึกของเรา
หนูเกินคาดมากเลยค่ะหนูก็งงๆว่าได้เหรอ <chuckles> อะไรอย่างงี้
แต่ก็ต้องกดดันไหมคะเพราะว่าจริงๆรอบน็อกเอาท์เนี่ยทุกคนก็จะมีของของแต่ละคนอย่างแบบสุดยอดเหมือนกัน
คนชอบอะไรอย่างงี้ใช่ ค่ะ ใช่หนูก็กดดันเหมือนกันค่ะ
กดดันนะ
ใช่
แต่รอบต่อไปก็ต้องไปทำงานต่อ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแสดงความยินดีในเบื้องต้น
ค่ะ
แล้ววันที่เราร้องเพลงนี้เนี่ยวันนั้นก็สวยมากด้วยองค์ประกอบมันครบโอ้โห
ใช่ ลงตัวไปหมด
สุดยอดเลยหรือไงไหมนักดนตรี ใช่ไหมฮะจริงใช่ไหม
<laughs>
ที่มาทำเป็น music ให้ดนตรีให้กับ The Voice ในคราวนี้เหมือนเช่นทุกครั้งจากไข่มุกแล้วต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยพี่ไก่
ค่ะ
ค่ะ
นะพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะเชิญครับ
พร้อมค่ะ เชิญค่ะ
สุดยอด The Voice รอบน็อกเอาท์ครับ
โอ้ ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นลายต่างสิบสี่ห้างหรือเศร้าสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบ่สิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ คู่ ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ ขอบคุณค่ะ
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ย
<laughs> อยากได้ยาว
เอาตามจริงเลยเหรอ
เอาตามจริงค่ะ
ร้องในรอบน็อกเอาท์เท่าไหร่ร้องให้เท่านั้นเลยเหรอไม่ร้องเต็มยาวกว่านั้นน่ะ
ค่ะ
ๆพี่ไก่เชิญค่ะ
ทำไมขี้เหนียวอย่างนี้ฮะวงเราเนี่ย
อยากฟังยาว
ดีไซน์ใหม่ให้เป็นแบบสตริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ คืออันนี้เขาเกรงว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบถึงขนาดนี้เคยร้องมาเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นเอาไว้ก่อน
ๆคิดดู
ค่ะ
ถูกไหมฮะ สุดยอดเลยไหมแหม่ม
ที่สุดมากเสียงใสก้องกังวาน
มันแปลว่าอะไรนะทั้งหมดเพลงเนี้ย
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันก็คือไหนว่าจะไม่ทิ้งกันอะไรเงี้ยไหนว่าจะรักจะดูแลกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วไข่มุกนึกถึงอารมณ์อะไรยังไงตอนร้อง
ก็นึกถึงว่า ก็นึกถึงแบบคนคนหนึ่งอะไหนว่าจะไม่ทิ้งเราอะไรเงี้ยเราก็นึกภาพไปอะไรเงี้ยจินตนาการค่ะ
ไข่มุก
ค่ะ
กลัวพี่ไก่ไหม
กลัวค่ะ
โถเอ็นดู
คือแบบเก่งมาก
ไม่กลัวท่าทีตะกี้ไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย นี่ผมขณะที่ไข่มุกอาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมเจ็บนี้แบบหวานๆ
หนูอาจจะแบบ ไม่ได้ดุอันนี้หนูอาจจะเงี้ยวเงี้ยวอยู่ก็ได้
อ้าวไม่รู้
แต่ละคนก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละคนมีความสามารถความถนัด
อ่ะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นรอบการแสดงสดกำลังจะเกิดขึ้น2 สัปดาห์จากนี้เป็นต้นไปผมเข้าใจถูกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สัปดาห์ที่จะถึงนี้และอีกสัปดาห์หนึ่งด้วย
ค่ะ
3 สัปดาห์ด้วยกัน
3 สัปดาห์เลยนะฮะ จาก16ท่าน จากคัดเหลือแค่
4
4ท่าน
จาก4โค้ชใช่ไหมคะ
โอ้โหใจร้ายอ่ะ
ใช่ค่ะ
มวนท้องอ่ะ
คือทำไมไม่16เป็น8 8เป็น4
อ๋อ16แล้วก็4เลย
16แล้ว4เลย
ใช่
โอ้โห
ตายดีกว่า มวนท้องมือไม้เย็น
ก็แปลว่าแต่ละทีมโค้ชเนี่ยซึ่งจะมี4คนอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
40 46จะเลือกเหลือโค้ชละคนเท่านั้นเอง
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โค้ชเองก็ลำบากใจนะพี่
อ่ะเพราะฉะนั้นน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเลยนะ
ค่ะ
ให้ฝากไหมคะเป็นตัวแทน
ให้ฝาก แต่เพื่อความเป็นธรรมฝากสำหรับทุกคนก็แล้วกันให้ติดตาม The Voice ดีไหมเอาเริ่มจากอาวุโสน้อยก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตาม The Voice Season 4ด้วยนะคะ ก็ฝากเชียร์พี่ๆทุกคน ทุกโค้ชเลยนะคะ ก็ฝากโหวตพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ไข่มุกอยากเล่นละครไหม
อยากค่ะ
อยากเล่นละคร
นะเนี่ยเป็น
นี่เห็นไหม
แต่ทั้งคู่
นางเอกได้เลยอ่ะ
ได้ร้องเพลงละครช่องสามแน่ ถ้ายินดีให้เกียรติกับครอบครัวละครช่องสาม
จริงหรือเปล่าคะ
ค่ะเดี๋ยว
ยินดีค่ะ
ไม่ดีใจเลยค่ะ
ไม่ดีใจ
ผมรับประกัน
เดี๋ยวเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์มาเลย
ถ้าไม่ขัดข้องยืนยันว่าได้ร้องแน่ๆ วันนี้ขอบคุณมากที่มาเป็นตัวแทนทั้ง 16 ท่านและ
ขอบคุณค่ะ
The Voice Season 4 นะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนักดนตรีด้วยค่ะ
และนี่คือครอบครัวบันเทิง
ค่ะ